รูมาตอยด์ฟังคลิปนี้นะครับ NK cell คือสิ่งที่คนที่เป็นรูมาตอยด์ต้องรู้ ภูมิตัวนี้เป็นภูมิเพชฌฆาตครับ ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ฟังง่ายๆ คนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยมันเกิดจากการที่ภูมิของเราเนี่ยมันเพี้ยนนะครับ มันเลยเข้ามาทำลาย เนื้อเยื่อตัวเอง พวกเนื้อเยื่ออ่อนๆ ตับไตหัวใจม้ามปอดมันทำลายได้หมดเลย ถ้าเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆ แต่สิ่งแรกที่รูมาตอยด์จะเข้าไปทำลายก่อนก็คือเป็นเรื่องของกระดูกอ่อนข้อต่อ คนไข้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราปวดตามข้อนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะดูแลรูมาตอยด์เราต้องทำอย่างไร ถ้าเราไม่อยากจะกินยากดภูมิ กระตุ้นให้ไขสันหลังเราอะครับสร้าง NK cell ขึ้นมา NK cell คือ Natural Killer Cell เป็นเซลล์เพชฌฆาต ที่จะเข้ามาควบคุมหรือว่ากำจัดพวกเชื้อโรคเชื้อร้าย เซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกติ เซลล์มะเร็ง ภูมิที่มันผิดปกติ ภูมิแพ้ ภูมิเพี้ยน ภูมิเกิน พวกนี้ครับ NK cell จะเข้ามาดูแลได้หมดเลย นั่นแปลว่าถ้าเราเป็นรูมาตอยด์อยู่มันคือการที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอะเข้าไปทำร้ายตัวเองถูกไหมเปรียบเสมือนว่าเรามีทหารเอกคนหนึ่ง แต่ทหารเอกคนนี้แทนที่มันจะไปสู้รบกับข้าศึกข้างนอก มันดันเข้ามา ทำร้ายตัวเราเอง ซึ่งทหารเอกเรามันจะรู้จักเรามากที่สุดถูกไหมฮะ ภูมิตัวเนี้ยมันก็เลยทำร้ายเราได้มากกว่า เพราะว่ามันเป็นภูมิของเราเอง นะครับ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นภูมิอกตัญญู <laughs> มันเป็นภูมิอกตัญญู เราเลยต้องเอาตัว ภูมิที่มันเป็นภูมิเพชฌฆาตเนี่ย มากำจัดภูมิอกตัญญูตัวนี้เพื่อไม่ให้มันทำร้ายตัวเราเอง NK cell คือภูมิเพชฌฆาตที่จะเข้ามาจัดการกับภูมิตัวที่มันอกตัญญูกับเราตัวนี้ เมื่อภูมิเราดีขึ้นแล้วเนี่ยอาการของรูมาตอยด์จะเริ่มสงบลงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการแบบนี้อยู่ ให้ทานตัวนี้ฮะมูนิพัทนะครับที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้ เป็นตัวดูแลภูมิคุ้มกัน เป็นตัวกระตุ้น NK cell นะครับ และถ้ามีอาการปวดตามข้อตามกระดูกแล้วเนี่ยแนะนำให้กินตัวยูโปเฟกนะครับคู่กันเข้าไป เพื่อลดอาการปวดตามข้อนะครับลดอาการอักเสบตามข้อนะครับ อันนี้ไม่มีสเตียรอยด์นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ยานะ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับ
รูมาตอยด์ครับโรคข้ออักเสบครับต้องดูแลฟื้นฟูอย่างไรนะครับหลายๆคนเลือกครับในการดูแลด้วยการรับเป็นยากดภูมินะครับซึ่งยากดภูมิเนี่ยเวลาที่เราจะต้องกินยากดภูมิใช่ไหมเราจะต้องกินไปตลอดชีวิตกินไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ต้องการรับยากดภูมินะครับคุณก็จะต้องใช้วิธีการดูแลภูมิคุ้มกันให้มันกลับมาเป็นปกติ คุณถึงจะสามารถดูแลอาการของรูมาตอยด์ให้มันเป็นปกติได้นะครับดูแลให้ตรงจุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูแลไม่ตรงจุดยังไงก็ไม่ดีขึ้นครับวันนี้ครับผมมีนวัตกรรมตัวหนึ่งครับที่นำเข้าเป็นสิทธิบัตรนำเข้าครับตัวนี้นะครับคิดค้นโดยแพทย์นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวที่กระตุ้นให้ร่างกายเราครับผลิตนะครับภูมิตัวหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิเพชฌฆาตเป็นภูมิที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายเราก็คือ NK cell นะครับมันจะไปกำจัดนะครับภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนภูมิต่างๆที่มันผิดปกติหรือแม้กระทั่งเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายของเรานะครับให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเมื่อภูมิคุ้มกันของเราเป็นปกติแล้วนะครับเราก็จะสามารถที่จะอาการปวดต่างๆที่มันสำแดงอยู่ก็จะลดลงแต่อย่างที่2ครับเมื่อภูมิของคุณดีแล้วเป็นปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ต้องดูแลกระดูกข้อต่อ ที่มันโดนทำลายด้วยนะครับ การดูแลกระดูกข้อต่อครับ วันนี้ครับเราจะต้องใช้ตัวที่ฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่อโดยตรงเหมือนกันนะครับ ตัวที่ 2 ที่แนะนำนะครับในการดูแลฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่อคือตัวนี้เลยครับ เป็นสิทธิบัตรนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเข้าไปกระตุ้นหรือว่าซ่อมแซมตัวเซลล์กระดูกอ่อนให้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โดยคนที่เป็นรูมาตอยด์นะครับต้องฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับอย่างน้อย 3 เดือนถึง 6 เดือน อาการก็จะสงบเป็นปกติ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะดูแลอย่างไร สามารถทักเข้ามาในเพจนี้นะครับมา